ชารี วันนี้พามาชารีออกมาเดินเล่นข้างนอก พอดีอากาศมันเย็นมันดีเนาะ ชารีนะ อัสสลามุอะลัยกุม นี่ไงบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือเนิน เดินขึ้นมาบนเนินครับ ตึกข้างหลังก็คือตึกที่เราพักอยู่นะครับชารี นี่ ชารีนี่ทุกใครเนี่ยครับ สองตึกอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็มาเรื่อยๆ นี่ครับบรรยากาศที่ซาอุดี ชารี และก็นี่มัสยิดเราละหมาดอยู่ที่นี่ประจำเลย นะชารี มีคนเล่นบอล นี่ มีที่นั่งเล่น สนามหญ้าตรงนั้นนะ ข้างหลัง มาชารี นู่นนี่ใครนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ